ตั้งอยู่ที่บ้านตำหนักไทรตำบลบักดอง เป็นปราสาทอิฐหลังเดียวบนฐานศิลาทราย ก่อด้วยอิฐเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีประตูเข้าออกได้ด้านเดียวคือด้านทิศตะวันออกซึ่งเป็นด้านหน้า อีกสามด้าน เป็นประตูหลอกคือสลักเป็นรูปบานประตูลงในเนื้ออิฐ บริเวณทางเข้ามีสิงห์จำหลักสองตัว เฉพาะด้านหน้ากรอบประตูเป็นหินทราย แต่เดิมเคยมีทับหลังเป็นภาพพระนารายณ์บรรทม มีพระฉายาลักษมีนั่งอยู่ที่ปลายพระบาท และมีพระพรหมผุดมาจากพระนาภี สองข้างพระพรหมเป็นรูปและบุคคลนั่งในซุ้มเรือนแก้ว ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายปราสาทตำหนักไทรเป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกขีดสิบเจ็ด การเดินทาง ตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองเจ็ด ขุนหาญบ้านสำโรงเกียรติ ห่างจากอำเภอขุนหาญ ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด แปดสิบเอ็ด กิโลเมตร